ฝากข่าวประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งครับผมพี่เจเลสมาคมตลกเรามีการเปิดทำบุญขึ้นสมาคมใหม่
ในวันที่ 17 เมษายน พศ 2564
ผู้ใหญ่ลีตีกลองประชุม
ไม่ประชุมคือจะเปิดสมาคมศิลปินตลกประเทศไทย
ที่ไหนพี่เล
ที่วัดรางหมัน
อ๋อ
ก็ขอเรียนเชิญสมาชิกตลกแล้วก็พ่อค้าประชาชนศิลปินทุกแขนงไปได้หมด
ศิลปินตลกรับเชิญประจำสัปดาห์นี้ครับผม
ใครครับ
มาเชิญ
ครับผม
อ้าว
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่สัง
สวัสดีครับ
พี่สังสวัสดีครับ
โอบะ
อยู่นี่
นี่ครับพี่นี่คุณเอก
อ๋อโอ้มีเมียสองคนด้วย
พิธีกร
ต่อไปนี้พี่สังจะอยู่กับเราอีกประมาณครับ4 สัปดาห์ครับผม
ครับผม
โอ้ยจะรีบตายไปไหนอะ
อยู่เล่นด้วยกัน
ทางการฮะ
นี่มอบเสื้ออย่างเป็นทางการ
อ๋อเสื้อแชมป์เสื้อแชมป์
ครับผม
พูดอะไรเป็นที่ใส่อาหารหมูอยู่เลย
อะไรฮะ
ที่ใส่อาหารหมูคืออะไร
เป็นลางโอ้โหเป็นลางเฮ้ยนี่เขมรหรือเปล่าครับเนี่ย
ดูตรงไหนเขมร
โอ้โหเอาเขาพูดสำเนียงออกมาเนี่ยรอเรือเยอะๆเนี่ย
รอเรือเยอะๆใช่ไหมที่ไหนเรา
คนสุรินทร์
เอาง่ายๆผมไม่ใช่คนแถวนั้น
แล้วคุณคนแถวไหน
ผมคนในนั้น
เพราะอย่างน้ำแข็ง
ตึกกอก นั่นสะดุ้งสะดุ้ง
เฮ้ยไอ้นี่มันเป็นใครเนี่ยมันเป็นใคร
พี่อยากรู้ก็มาถาม
หาว่าผมเป็นเขมร
ไอ้พวกจำรุราไหมน่ะแม่นานาไอ้โมยนานี่โมยนานี่
ก็หมกกี่ปรับทะโอยหม
โอ้ปรับมึงรายการนี้หนู
หมกตับไป
เอ็นรุนจังเลยหนูโมจะแน่คุยครบรีเกียรติเนอะ
ยัยเคลียร์สัก
มึงเปรตเกียรติ
ก็ได้ตั้งไปปรึก
เดี๋ยว
มันหัวเราะกันเรา
พี่หัวเราะกันพี่ฟังรู้เรื่องเหรอ
แม่เขาเล่าเรื่องตลกกันไม่ใช่เหรอ
กำลังด่าผมอยู่ โอ้ยพวกนี้
ครับผมคุณสังดอกสะเดาครับผม
ครับผม
จะอยู่กับเรา
คุณใส่เสื้อสามารถให้ได้ใช่ไหมฮะ
นี่มอบเสื้อสามารถ
นี่แสดงว่าชนะมาแล้วเนี่ยครับ8ไฟรวดนะครับรายการช่อง7สีของเรานะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่มวย
คือนับต่อจากนี้ไปถ้าพี่สังเล่นคำอาทิตย์ละ1ฮาพี่ก็จะได้เสื้อตัวนี้ครอบครองไปเลย
ครับผม
แต่นับต่อจากนี้ไปไม่ฮาไม่ฮาก็ถูกยึดเสื้อคืน ขออนุญาตยึดเสื้อคืนตั้งแต่สัปดาห์นี้เลยครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ดูคลิปกันจบแล้วนะคะ อย่าเพิ่งออกจาก YouTube นะคะ อย่าลืมกด Subscribe ให้กับช่องชุมทางดาวทองด้วยนะคะ ไปกดเลยไปกดเลย